ย้อนกลับไปที่บางกลอย
จบหรือยังคะ เรื่องบางกลอยเนี่ย
เอาอย่างนี้ สังคมตั้งคำถามกันเยอะเซ็น เอ็ม โอ ยู กันแล้วทำไมไม่จบ ทำไม กรมอุทยานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจึงส่งที่กำลัง
ยังไปลุย
และเอาหอบินขึ้นไปแล้วก็ไป จับกุมชาวบางกลอย ชาวชาวชาวกะเหรี่ยงที่อยู่บางกลอยบนที่อยู่ใจแผ่นดินลงมาข้างล่างแล้วก็ส่งดำเนินคดีแล้วก็ส่งเข้าคุก
อืม
โอ้โหทำไมทำกันอย่างนั้นรุนแรงไปหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
ตกลงมันมีอะไรหรือเปล่านี่
ทีนี้ทีนี้ทีนี้ด้วยความเคารพก็ก็ก็มันก็ต้องเปิดพื้นที่ให้กับคุณท็อปวราวุธศิลปอาชาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ชี้แจง กันสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะประเด็นที่มีการกล่าวหาว่าใช้กำลังกับกะเหรี่ยงบางกลอย
อืม
ไปฟังคุณ
เอาไปฟังคุณวราวุธนะคะ ศิลปอาชารัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์พูดถึงเรื่องนี้นะคะ เชิญค่ะ
ตามที่ปรากฏเป็นข่าวตามสื่อมวลชนในหลายแขนงทั้งในสื่อออนไลน์นะครับและตามหน้าหนังสือพิมพ์ที่มีความเป็นห่วงว่ามีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับมีการปฏิบัติต่อพี่น้องประชาชนด้วยใช้ความรุนแรงนั้นนะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ขอยืนยันนะครับผ่านสื่อมวลชนไปยังพี่น้องประชาชนทุกท่านว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับเป็นการดำเนินการตามหมายของศาลนะครับและการดำเนินงานตลอดช่วงระยะเวลานั้นเป็นไปด้วยความละมุนละม่อมแล้วก็ใช้ความถ้อยทีถ้อยอาศัยอย่างถึงที่สุดนะครับเจ้าหน้าที่ทุกๆนายที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้นมีกล้องขนาดเล็กติดตัวนะครับอยู่ทุกๆคนกว่า สี่สิบ ตัวดังนั้นไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการเชิญให้พี่น้องประชาชนนั้นออกจากบริเวณพื้นที่นะครับหรือแม้แต่ขึ้นบนเฮลิคอปเตอร์ขนของลำเลียงลงมานั้นทุกขั้นตอนมีการบันทึกเทปบันทึกคลิปเอาไว้ตลอดระยะเวลานะครับดังนั้นการที่มีข้อกล่าวอ้างจากบางแขนงบ้างบางกลุ่มบ้างบอกว่ามีการใช้ความรุนแรงกับพี่น้องประชาชนนะครับทางกระทรวงทรัพย์ก็ขอยืนยันนะครับว่าไม่มีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้นเด็ดขาดนะครับแล้วก็เป็นการดำเนินการตามกรอบของกฎหมายที่กำหนดเอาไว้นะครับทั้งนี้ต้องขออนุญาตเรียนเพิ่มเติมว่าหลังจากที่พี่น้องประชาชนได้กลับลงมาจากพื้นที่บางกลอยกลางแล้วนะครับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ยังยืนยันในเจตนารมณ์เดิมในการที่จะ เจรจาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องที่ทำกินไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องสาธารณูปโภค
อ๋อ
เอาละครับเอาละครับ
อืม
สุดท้ายนะคุณท็อปวราวุธก็พยายามจะชี้แจงว่า กรมอุทยานไปขอออกหมายจับสามสิบกะเหรี่ยงบางกลอยจากศาลเพชรบุรีเมื่อได้มาแล้วก็เอาหมายจับนั้นขึ้นหอไปคุมตัวกะเหรี่ยงลงมาเพื่อดำเนินคดีตามหมายจับ แต่ว่าแต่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 คุณท็อปก็ไม่ได้บอกนะครับว่าถือหมายขึ้นไปสามสิบคน
อืม
ทำไมตอนลงมาเนี่ยคุมลงมาแปดสิบห้าคน
แปดสิบห้าคน